สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ เก้าสิบเก้า คืนในป่ากันอีกเช่นเคย และสำหรับวันนี้มีเรื่องให้ทดลองกันอีกแล้วครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆว่าเรื่องนี้มันจะยังทำได้อยู่หรือเปล่า ก่อนอื่นก็ขอสปอยกันก่อนว่าถ้าหากทำได้เนี่ยคลิปนี้อาจจะยิ่งใหญ่มากกว่านั้น ก็คือทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าหลังกำแพงที่เป็นกำแพงล้อมรอบตัวเราเนี่ยที่มันเป็นกำแพงสูงๆไปเลยด้านหลังกำแพงจะมีอะไรอยู่ แน่นอนว่าถ้าเป็นแคมป์ไฟเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามอะไรพวกนี้เนี่ยด้านหลังกำแพงอ่ะมันก็จะเป็นแคมป์ไฟเลเวลสี่ผมอาจจะพูดให้มันงงเกินไปก็คือหากเป็นแคมป์ไฟเลเวลหนึ่งใช่ไหมหลังกำแพงอ่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นแคมป์ไฟของเลเวลสองแล้วหลังกำแพงพื้นที่แคมป์ไฟเลเวลสองเนี่ยก็จะเป็นเลเวลสามถัดๆไปเรื่อยๆครับแต่เอ๊ะแล้วแคมป์ไฟเลเวลหกล่ะหลังกำแพงมีอะไรอยู่อ่าเกินเกินเกินไว้ประมาณนี้ก่อน <laughs> เพ้อเพ้อฝันประมาณนี้ไปก่อนเพราะว่าสิ่งนี้มันต้องทำให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปสำรวจหลังกำแพงเลเวลหกนั่นก็คือเราต้องขึ้นไปบนกำแพงให้ได้ก่อนนั่นแหละฮะประเด็นเราจะขึ้นไปยังไงล่ะ เอาจริงๆวิธีที่ผมเห็นนะตอนนี้ก็จะมีวิธีเดียวนะหรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งอันนี้ค่อนข้างทำยากผมเลยยังไม่พูดถึงวิธีนั้นละกันแต่ตอนนี้วิธีที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็คือบั๊กบินได้ <laughs> อีกแล้วบั๊กบินได้อีกแล้ว แต่มันจะไม่เหมือนของคลิปก่อนๆนะครับที่ผมเคยทำโดยเฉพาะการใช้พวกลัทธิเป็นสะพานเนี่ยอันเนี้ยในส่วนเนี้ยไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่ากำแพงมันสูงมากๆแล้วกระสอบที่บรรจุได้เยอะที่สุดก็คือใจแอนเนาะก็จะบรรจุได้ยี่สิบห้าไอเทมไม่พอแน่นอนถ้าจะใช้วิธีนี้แต่มันมีวิธีหนึ่งครับที่ผมไปเห็นมาแล้วมันบินได้แบบอิสระมากๆเคลื่อนที่ได้ปรับทิศทางได้คือมันดีมากๆซึ่งวิธีนี้ต้องใช้สองสิ่งครับก็คือลัทธิลัทธิแค่ตัวเดียวก็พอส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นขนสัตว์เป็นสัตว์ชนิดไหนก็ได้ครับยกเว้นกระต่ายก็คือได้ทั้งหมาป่าหมาป่าตาแดงแล้วก็หมีหมีขาวอะไรพวกนี้ได้หมดแต่ถ้าให้แนะนำก็แนะนำเป็นหมีแล้วกันไม่ว่าจะหมีชนิดไหนก็ตามนะได้หมดโดยตรงนี้แหละครับให้เราเอาสองสิ่งนี้มาบวกกันมันก็จะบินได้เพราะว่าลัทธิเนี่ยเราสามารถยืนบนลัทธิได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าหากเราเอาเมาส์ลากผ่านทะลุตัวเราเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้นะมันจะเป็นการที่ทำให้ลัทธิตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถยืนได้อีกต่อไปแต่มันก็จะมีวิธีอยู่ยกเว้นว่าเขาจะแก้ไปแล้ว <laughs> ซึ่งนั่นแหละครับให้เราเอาลัทธิมาหนึ่งตัวแล้วก็ตามด้วยขนสัตว์อย่างเช่นหมีเอามารวมกับลัทธิฮะซึ่งขนหมีนี้มันค่อนข้างกว้างใช่ไหมเราสามารถหยิบจับได้อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวผมไปทำในตัวเกมอีกทีแล้วกันเพราะว่ามานั่งอธิบายเนี่ยเดี๋ยวมันจะงงไปมากกว่านี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูวิธีและขั้นตอนในตัวเกมจะดีที่สุดว่ามันทำยังไงแต่ก็ต้องแจ้งเตือนไว้ก่อนว่าผมไปเห็นมานะยังไม่ได้ทดลองทำเดี๋ยวคลิปนี้จะมาทดลองทำดูด้วยว่ามันทำได้หรือเปล่าถ้ามันทำได้เดี๋ยวไปสำรวจหลังกำแพงกันแต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เขาน่าจะแก้แล้วเพราะว่า ผู้สร้างเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆนะทุกคนเป็นคนที่แพทเร็วมากแก้ข้อบกพร่องแก้บั๊กแก้นู่นแก้นี่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้การเล่นเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นเขาจะแก้และตรงนี้แหละครับก็ต้องไปทดลองกันดูว่าเขาจะแก้แล้วหรือเปล่าก็ขอว่ายังไม่แก้แล้วกัน <laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปทดลองกันว่าบั๊กบินได้จะยังทำได้อยู่หรือเปล่าไปฮะ let's go โอเค เอาละ ขอแค่อย่าเพิ่งแก้นะผู้สร้างอย่าเพิ่งแก้ไม่งั้นใช้ไม่ได้นะ ไหนลองเหยียบตัวหน่อยสิ โอเค เหยียบตัวได้นะครับแต่อย่าหยิบมาโดนตัวเราเด็ดขาดไม่งั้นมันจะใช้การไม่ได้เนาะตัวนี้ล่ะ โอเคมีมีสำรองไว้ก็ดีฮะ สวยแล้วทุกคน ผมไม่น่าให้มาโดนตัวผมเลย คือมันแค่ห้ามโดนเลยครับแบบห้ามมาทะลุตัวเราแค่นั้นเลยเนี่ยอย่างเช่นผมจะวางแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วผมก็เดินชนไปแบบเนี้ยก็คือมันไม่ได้เลยนะเห็นไหมไม่ได้นะต้องระวังอันนี้ล่ะอันนี้ยังได้อยู่โอเคโอ้มัน มันแบบเปราะบางมาก <laughs> เอาละสองตัวนี้คือใช้การไม่ได้แล้วนะครับก็เข้าไปเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องหาวิธีก่อน ถ้าผมอยากจะหยิบตัวนี้เดี๋ยวผมก็ต้องปล่อยแล้วก็ถอยหลังมาแบบนี้ โอ้ไม่ได้เลยครับอันนี้ what เนี่ยอันนี้ใช้การไม่ได้เลยนะ เฮ้ย เขาแก้แล้วเหรอ อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะ ก็ ระมัดระวังกันแป๊บหนึ่งต้องใช้ให้ดีๆหน่อยเอามาวิธีก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับก็แค่ต้องพยายามให้เนี่ยคือตอนนี้ผมมีแค่ขนหมาป่านะเนื่องจากขนหมีผมขี้เกียจไปหาแล้ว <laughs> อันนี้ก็ได้ใช้อันนี้ก็ได้ก็คือเก็บมาแล้วก็เก็บ อันนี้ ผมไม่อยากเก็บเลย <laughs> กลัวนะครับกลัวอ่าถ้าผมหยิบมาแบบนี้แล้วก็วางปุ๊บแล้วผมเดิน อ้าว เรียบร้อยเลย โอ้โห เนี่ยฮะคือวิธีคือต้องทำยังไงก็ได้ให้สองสิ่งเนี้ยมันติดกันเท่าที่ผมไปเห็นมาก็เหมือนจะต้องหากำแพงอะไรมากั้นไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ฮะแล้วก็กดให้เร็วๆครับ drop item ออกจากกระสอบให้เร็วๆเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ปึ๊บปึ๊บ ไม่ bug แฮะเนี่ยฮะทุกคนหากผมเอาหากผมเอาลัทธิมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยแล้วผมทำการยกเห็นไหมครับมันจะยกลัทธิขึ้นซึ่งตรงนี้แหละเราต้องคือต้องห้ามเดินทะลุลัทธิด้วยไม่งั้นมันก็ไม่ได้แบบเนี้ยแบบเนี้ยมันไม่ได้อะว่าแต่เดี๋ยวผมขอลองทดลองทำให้มันติดกันก่อน อ่า นี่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 ทุกทุกคนทุกคน นี่ครับ มันจะติดกันแบบนี้นะ แบบเนี้ยคือใช้งานได้ เพราะว่าวิธีเนี่ยเราต้องขึ้นไปเหยียบบนลัทธิครับ แล้วเราก็ใช้อันนี้ในการในการทำให้เราลอย อ่า แต่เนื่องจากผมเหยียบลัทธิไม่ได้ เฮ้ย เซ็งมากๆ <laughs> อุตส่าห์ขั้นตอนมันได้แล้วอันเนี่ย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 มันทำไม่ยากนะทุกคนทำง่าย แต่แค่ ลัทธิมัน <laughs> มันไม่ช่วยผมอ่ะ มันไม่เข้าข้างผมเลยอ่ะ ต้องหาลัทธิใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้การไม่ได้แล้ว เซ็ง อ่า ซวยแล้ว คือเหมือนเขาจะแก้นะ ไม่ว่าเราจะเก็บเข้ากระสอบหรือว่าใช้เมาส์ในการลากเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องโดนตัวเราก็ได้ครับ ไอ้เจ้าพวกนี้มันก็จะใช้งานไม่ได้เลย เนี่ยฮะ มันเดินทะลุได้หมดเลย โอ้โห ยากแล้วทีนี้ ทีนี้ยากแล้ว ดีนะที่ผมเหลือไว้ข้างนอกตัวหนึ่งตัวนี้ที่ยังไม่ได้แตะต้อง ซึ่งผมยังเหยียบขึ้นมาได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยๆลากไปแล้วกัน <laughs> ไม่มีวิธีอื่นครับ หรือไม่ก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันติดบั๊กอะเดี๋ยวผมหาวิธีไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าตอนนี้คือผมห้ามแตะต้องไอ้เจ้าตัวนั้นเด็ดขาด ห้ามหยิบจับ ห้ามใส่กระสอบ ไม่ได้ ห้าม คือมันยากขึ้นนั่นแหละ ตอนนี้ก็เลยต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง ไม่งั้นแผนแตกแน่นอน แต่ว่าขนหมาป่าตะกี้นี้ที่ผมลองทำให้ดูเนี่ย มันก็มีข้อเสียอยู่นะ เพราะว่าขนมันค่อนข้างเล็กเนาะ ถ้าเป็นขนหมีเนี่ย อันนี้มันจะได้ดีกว่า เพราะว่าถ้าทำให้มันติดแบบตรงกลางได้เลยเนี่ย มันก็จะ perfect โดยให้ลัทธิเนี่ยไปอยู่ตรงกลางของขนหมีอะ เออแบบนั้นนะ มันก็จะมีโอกาสหลุดออกได้ยากอะไรประมาณนี้ แต่ขนหมาป่าก็ได้ครับ แค่ต้องพยายามนิดนึง แต่ก่อนอื่นนะผมก็ต้องทำให้มันติดกับขนหมาป่าให้ได้ก่อน <laughs> มีแค่นั้นเลย โอเคมาดูสิอ่าผมผมยังเหยียบได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองหาบั๊กยัดเข้าไปให้ได้นะ อย่างเช่นตรงนี้ drop ปุ๊บ drop ข้างบนไม่ได้ดิ หรือว่าผมลากไปให้ให้ถึงแคมป์ผมก่อน ผมก็ไม่รู้ดิ เลือกทางไหนมันก็เสี่ยงไปหมดเลยฮะ <laughs> เออ ซ้อนกันซ้อนกัน ซ้อนกันได้ไหม ผมจะได้เอาไปไว้ที่แคมป์ผมได้ เหมือนจะยกขึ้นยากมาก อือหือ เอาขึ้นยากมาก ผมว่าเคลื่อนย้ายยาก <laughs> เออ โอ้ย เอ้า โอ้โห คือตอนเนี้ยผมต้อง มันไม่มีวิธีอื่นอะคือต้องให้เจ้าพวกลัทธิอะตุยโดยที่ยังยืนอยู่ใช่ครับคือตุยโดยที่ยังยืนอยู่ห้ามล้มเด็ดขาดไม่งั้นมันจะทำไม่ได้หรือทำยากมากๆ เอาละเดี๋ยวตัวเดียวและ ยืนเถอะนะขอให้ยืน อย่าล้มเลยขอร้อง ยิงยิงตัวได้ไหม ยืน ไม่ยืน เอาละควรทำไงดีเนี่ย คือผมห้ามห้ามหยิบจับเลยครับไม่งั้นไม่ได้จริงๆเดี๋ยวนะ เอ้ยถ้าแบบนี้ล่ะตอนนี้ผมยังเหยียบได้แล้วก็ใช้ R ต้องจิ้มให้โดนนะจึ๊บ โอ้ย <laughs> นึกว่าจะได้ คือผมต้องทำไงก็ได้ให้มันยืนโดยที่ผมห้ามหยิบจับเด็ดขาดขอแค่นี้เลย แต่เนื่องจากมันลงกันไปหมดแล้วอะผมต้องรอเวฟใหม่แล้วเนี่ยเอาจริงๆ เฮ้ย ยุ่งยากจริงๆนะผมน่าจะรีบทำ <laughs> ผมน่าจะรีบทำก่อนที่เขาจะแก้ เฮ้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งพยายามก่อนนะดูท่าจะนานไม่ใช่ง่ายๆเนี่ยฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะคือตอนนี้มันยืนอยู่โดยที่ผมไปทำให้มันยืนแต่ว่าผมก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะเห็นไหม เนี่ย เอาละวิธีก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับก็แค่หาสักมุมนึงแล้วก็อยู่ใกล้ๆแล้วก็ปล่อยไอเทมปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะติดแบบนี้ง่ายๆเลยซึ่งนั่นก็แสดงว่าผมขอตัวอะไรก็ได้ยืนให้ผมอะตอนตุยอะตุยแล้วยืนผมจะทำได้ เออ โอ้โห ยากเย็นจริงๆเอาเป็นว่าระหว่างที่นั่งหาไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาวิธีทำไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็ไปเอาขนหมีมาด้วยถ้าได้ถ้าได้ขนหมีน่าจะน่าจะ perfect ยังไงก็แป๊บหนึ่งขอหาวิธีก่อน วุ่นวายจริงๆ เอ้ย เอ้ย ยืนไว้นะ ยืนไว้นะ อย่าคว่ำเลยถ้าคว่ำนี่ซวยเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหกว่าจะได้ อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ตัวอื่นก่อนก็อยากให้ตัวอื่นยืนเหมือนกันนะจะได้มีแบบสำรองสำรองไว้หน่อย โอเคไม่มีตัวอื่นเลยนะครับที่เป็นสำรองให้ผมได้คว่ำกันหมดแต่ไม่เป็นไรมีตัวนี้นะครับที่แข็งแกร่งจัดยืนให้ผมได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอหาขนหมีก่อนผมยังหาไม่เจอเลยหายากหาเย็นจริงๆอ่ะโอเคครับทุกคนขนหมีนี่ไว้ก่อนแล้วกันหายากจริงๆผมโอ้ย ผมสูญเสียหมีไปเยอะมากๆไม่มีตัวไร drop เลยก็เดี๋ยวมาทดลองกับขนหมาป่าแล้วกันเอาละผมแค่พยายามอย่าไปจิ้มที่ตัวมันอย่าเอาเมาส์ไปจิ้มที่ลัทธิเด็ดขาดแล้วก็อย่าเก็บเข้ากระสอบแค่นี้เลยแค่นี้เลย อ่ะดูซิว่าจะได้ไหมใกล้ๆนะประมาณนี้แล้วก็ปึ๊บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุคว่ำ สวยแล้ว สวยแล้ว ความเฉย อีกแล้ววะเนี่ย อือหือ หาทำบั๊กยากแหละทีนี้โอ้ย มันไปติดแบบเลาะขอบอะฮะ อย่างที่บอกครับ ขน ขนหมาป่าเนี่ยมัน มัน มันมีพื้นที่ที่ค่อนข้างเล็กกว่าขนหมีเนาะ ขนหมีเนี่ยมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยไง มันก็เลยเหมาะสมที่ ที่จะทำมากกว่า เฮ้ย เสียไปหนึ่ง รอกันอีก <laughs> ชีวิต โอ้ย ได้แล้ว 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 กว่าจะได้ กว่าจะได้ เอาละ ขั้นตอนต่อไปผมเพิ่งเสียสิ่งสำคัญไปตะกี้นี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาใหม่ ตอนนี้เช็คไปก่อนนะครับ ขนหมีอันนี้ได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็พวกลัทธิ ขอเถอะนะ ยืนสักตัว <laughs> เอาละ เหลือตัวเดียว อ่ะ ผมลองดูหน่อยสิว่าจะได้ไหม เข้ามา เข้ามา ปล่อย ไม่ได้ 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ปล่อย เอ๊ะ ต้องขนาดไหนเนี่ยแป๊บนึง จึ๊บ อุ้ย เหมือนแบบนี้จะไม่ได้แฮะ เนาะ <laughs> ผมจะพยายามทำให้มันติดเลยไง แต่ว่าไม่ได้ โอเค ก็จะมีตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ ที่มันเป็นพื้นที่ต่างระดับ ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้อยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับ อื้อหือ มาสักที ตัวที่ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ ก็มา เดี๋ยวมาทดลองกัน เอาละ อันนี้ต้องใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ อย่าบูมบามเด็ดขาด ไม่งั้นไม่ได้ อ่ะ ประมาณนี้ ได้ไหม จิ้ม ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย อือหือ เหมือนจะไม่เข้าตัวนะ ตะกี้นี้ มันหลุดออกมา อ่ะ ไม่เป็นไร อีกตัวหนึ่งก็ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ขอให้ได้เถอะ ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย โอ้โห ไปซ้อนกันเฉย ไม่ติดฮะ <laughs> โอ้โห ยากจัง เฮ้ย ผมพยายามแล้วครับ พยายามมากๆ มัน มันไม่ได้จริงๆอ่ะ เนี่ย อย่างตัวนี้นะ ผมลองวาง มันก็วางไม่ได้ตอนแรกมันยืนด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้ มันยืนแล้วก็ผมเอาถังเชื้อเพลิงเนี่ย เอามาวางไว้กันด้านหลังด้วยนะ สรุปมันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อันเนี้ยใส่ ใส่ ปึ๊บปั๊บ ไม่ติด คือมันได้แค่ตอนที่เราต้องหยิบพวกลัทธิขึ้นมาเท่านั้นนะ ก็คือแบบนี้ครับ หยิบลัทธิขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาพวกขนมา แล้วก็กดให้เร็วๆนะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บปึ๊บ โถยอ่ะหยิบขนขึ้นมาก่อนก็ได้แล้วก็ลัทธิแล้วก็ตามด้วยขนปล่อยปุ๊บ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  อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะทำได้แต่ว่ามันก็มันก็เดินทะลุ แบบนี้ก็คือไม่ได้อยู่ดี อ่ะผมพอและพยายามมามากก็ไม่ได้นะสรุปก็คือเขาแก้แล้วแหละก็ถ้าใครที่อยากจะเอาไปทำตามหรือเห็นตามในคลิปสั้นคนอื่นๆก็ประมาณนี้ครับเมื่อก่อนมันทำได้แต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว คือเอาจริงนะเขา patch เร็วมาก patch เร็วจะจัดอะไรที่มันทำให้เกมมันแบบดูโกงในการเล่นไปหน่อยก็ patch แก้เลยอันนี้ก็เหมือนกันครับแต่ถ้าใครที่ยังทำได้อยู่อันนี้น่าจะเป็นที่บางเซิร์ฟเวอร์นะอันนี้ผมคาดเดาไปก่อนเผื่อใครจะทำได้เพราะว่าใน Roblox เนี่ยมันก็ขึ้นตามเซิร์ฟเวอร์ด้วยเนาะบางเซิร์ฟเวอร์ก็อัปเดตตามแล้วบางเซิร์ฟเวอร์ก็ยังไม่ได้อัปเดตแต่ส่วนใหญ่มันก็อัปเดตหมดแล้วแหละอ่ะเรื่องนี้ก็พูดให้ฟังเฉยๆเอาเป็นว่าก็ไม่ได้ฮะผมทำพยายามทำนู่นนี่ทำแบบอื้อหือ ไม่ไหวทำไม่ได้จริงๆสรุปกันอีกทีนะครับก็ตอนนี้ผมทำไม่ได้ก็ยังไงก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมแล้วแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม